วันทอง EP 7 วันที่ 22 มีนาคม 2564 ตอนที่ 7 เรื่องย่อวันทองตอนที่ 7 หลังจากขุนแผนลักพาตัววันทองไป ขุนช้างแค้นใจแต่งเรื่องขึ้นมาโกหกพระพันวษาว่าขุนแผนบุกปล้นเรือนของตน พระพันวษาจึงอนุญาตให้ขุนช้างและทหารออกไปตามล่าขุนแผน เพื่อสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น ขุนช้างนำกำลังทหารออกตามล่าตัวขุนแผนที่หนีเข้าไปในป่า เพราะต้องการจะชิงตัวนางวันทองกลับคืนมาจากขุนแผน แต่นางวันทองไม่ยอมกลับไปกับขุนช้าง เพราะตนเองเป็นเมียขุนแผนไปแล้ว ขุนแผนจึงใช้คาถาบังตาคุยกับทหาร หลังจากทหารคุยกับขุนแผนเสร็จเรียบร้อย ก็ยกทัพกลับไป แต่ขุนช้างไม่ยอมไป เพราะยังไม่ได้ตัวนางวันทองกลับไปด้วย ขุนช้างเลยสร้างเรื่องขึ้นมาอีก ในที่สุดขุนแผนก็ต้องติดคุก ขุนช้างพาตัวนางวันทองกลับไปอยู่เรือนของตนจนได้ วันทองตั้งท้องลูกของขุนแผน นางแก้วกริยาซาบซึ้งบุญคุณ เขาไปดูแลขุนแผนในคุก ขุนแผนได้นางแก้วกริยาเป็นเมียอีกคน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชม วันทอง วันที่ 22 มีนาคม 2564 วันจันทร์อังคาร เวลา 20:22 น.ทางช่องวัน 31